หลักความคิด Neo-Marxism แบบนั้นเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลทางความคิดอย่างมาก เรื่องนี้ต้องเข้าใจด้วยการมองไปถึงเจตนาที่ดี คนซึ่งเรียนทางด้านสังคมศาสตร์ สังคมวิทยา ประเด็นก็คือว่าเวลาคุณเรียนวิชาแขนงต่างๆ เหล่านี้เนี่ยคุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของโลกมนุษย์ คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเมืองการปกครอง แล้วส่วนใหญ่เวลาคุณเรียนไปสักพักหนึ่งคุณก็จะมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะมีส่วนร่วมในการพัฒนาให้ชีวิตของคนบนโลกใบนี้มันดีขึ้น ปัญหาเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่เรื่องของการได้รับข้อมูลและการเรียนรู้ การซึมซับข้อมูลในมหาวิทยาลัยโดยรวมผมคิดว่าเป็นเรื่องซึ่งดีมากสำหรับเด็กคนหนึ่งซึ่งไปเรียน แต่ว่าปัญหาส่วนใหญ่มันไปเกิดขึ้นในเวลาซึ่งคนคนหนึ่งนะมองว่าบทบาทหน้าที่ของตนเนี่ยก็คือจะต้องทำให้โลกมันดีขึ้น เมื่อคนซึ่งมีความรู้สึกมี passion จากข้างในว่าต้องการทำให้โลกใบนี้นั้นดีขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมาจากสิ่งที่ตนเองคิดว่าอะไรเนี่ยคือปัญหา แต่ละคนเนี่ยก็จะเริ่มมีความรู้สึกที่จะมองว่าเฮ้ยโลกเนี่ยมันมีปัญหาอะไรซึ่งจะต้องแก้ไข นั่นคือจุดเริ่มต้นสิ่งที่เรียกกันว่า social justice warrior social justice คือประเด็นทางสังคมซึ่งมีความไม่เป็นธรรม มันมีคนซึ่งต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลง ซึ่งมันเกิดขึ้นในทุกๆประเทศก็คือว่ามีนักศึกษาจำนวนมาก ซึ่งได้รับการบ่มเพาะในมหาวิทยาลัย ให้มองโครงสร้างอำนาจทางการเมืองในแต่ละสังคมพอเด็กจบมาถูกบ่มเพาะและได้ข้อมูลมาชุดหนึ่งว่ามันมีโครงสร้างอำนาจเป็นโครงสร้างอำนาจซึ่งกดขี่และสร้างปัญหาให้กับพลเมืองในการใช้ชีวิต ครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสังคมศาสตร์และรัฐศาสตร์ในมหาวิทยาลัยชั้นนำในโลก มีเยอะมากที่สอนให้นักศึกษาเนี่ยมองโลกแบบนี้ ถ้าคุณได้รับการบ่มเพาะมาว่าเฮ้ยมันมีโครงสร้างอำนาจซึ่งมีชายเป็นใหญ่ เป็นผู้ซึ่งกำหนดกฎหมาย ซึ่งใช้วิธีการอำนาจนิยม หน่วยงานของรัฐเนี่ยมักจะใช้อำนาจเกินเลย แล้วก็จะมีการเหยียดผิว แล้วก็จะมีการเลือกปฏิบัติต่อกลุ่ม ซึ่งเป็นสตรี มีการเลือกปฏิบัติต่อกลุ่มซึ่งเป็น LGBT มีการเลือกปฏิบัติต่อกลุ่ม ซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อย คุณได้รับการบ่มเพาะอย่างนี้มาโดยตลอดในช่วงระยะเวลาที่คุณเรียน แล้วคุณได้รับการเรียนการสอนมาในแนวที่ว่าโลกใบนี้มันเต็มไปด้วยปัญหาแบบนี้ ซึ่งมันมาในรูปแบบของการกดขี่ ในเมืองไทยก็กดขี่แบบหนึ่ง ในฝรั่งเศสก็กดขี่แบบหนึ่ง ถ้าหลักสูตรนี้ในสหรัฐก็จะมีการสอนว่าในสหรัฐเนี่ยตำรวจเนี่ยแหละเหยียดผิว ผู้ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเลือกปฏิบัติต่อคนผิวสีตลอดเวลา คุณถูกกดปุ่ม ผ่านการสอนให้คุณมองโลกผ่านเลนส์เลนหนึ่งว่ามันมีผู้ซึ่งกดขี่เสมอ วาทกรรมแบบนี้ซึ่งโยนปัญหา ของสังคมเนี่ยไปสู่ผู้ซึ่งมีอำนาจทางการปกครองเนี่ยมันเป็นวาทกรรมซึ่งมีไว้ในการปลุกให้เด็กคนนั้นเมื่อจบมาเนี่ยกลายไปเป็น activist และเด็กคนนั้นซึ่งจบมาก็จะมองว่าหน้าที่หลักในการใช้ชีวิตก็คือจะต้องชุมนุมต่อต้านการใช้อำนาจนี่คือเหตุผลที่คุณเห็นคนเคลื่อนไหวเยอะมากในทุกๆประเทศทั้งที่เวลาคุณมานั่งลองนึกดูเนี่ยแต่ละประเทศซึ่งมีการเคลื่อนไหวกันอยู่ มันมีปัญหาอย่างที่ว่าจริงหรือไม่ และบ่อยครั้งพอคุณมานั่งดูในข้อเท็จจริงและโดยรายละเอียดเนี่ยปัญหาที่ว่ากันว่ามีการกดขี่จนมีการละเมิดสิทธิ์แล้วก็มีการเลือกปฏิบัติแล้วก็มีการเหยียดกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยบ่อยครั้งเนี่ยมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลยมันมีวิธีการสอนประวัติศาสตร์วิธีการสอน รัฐศาสตร์โดยที่ให้เด็กนักเรียนและนักศึกษาเนี่ยได้ข้อมูลเฉยๆเลยว่าตกลงแล้วอะไรเกิดขึ้น ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เสร็จแล้วมันมีวิธีการเล่าประวัติศาสตร์ผ่านเลนส์มาร์กซิสต์ ที่มองทุกสิ่งทุกอย่างผ่านมุมซึ่งเรียกว่า dialectic ก็คือว่าวิธีการเล่าเรื่องของอาจารย์ซึ่งสอน sociology social sciences เนี่ยในหลายๆมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกและในประเทศไทยเนี่ยตัวอาจารย์เองนะฮะก็ไม่รู้ตัวนะฮะในสมัยวัยซึ่งเขาเรียนหนังสือเองเนี่ยเขาก็ได้รับการสั่งสอนมาแบบนี้มันมีวิธีการสอนซึ่งให้มองผ่านเลนส์ว่ามันมีความขัดแย้งระหว่างผู้ซึ่งมีอำนาจกับผู้ซึ่งไม่มีและเสร็จแล้วก็จะมีการสั่งสอนกันอยู่ตลอดว่าผู้ซึ่งมีอำนาจเนี่ยใช้อำนาจในทางที่ละเมิดเหยียดกดขี่เลือกปฏิบัตินี่คือ story หลักในวิธีการสอน social sciences ทั้งหมดแทบจะทุกแห่ง ในโลกตะวันตกและเผลอๆในโลกตะวันออกด้วยรวมถึงประเทศนี้ด้วยความเคารพต่อครูบาอาจารย์แต่ละคนซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ได้รับการสั่งสอนมาจากครูบาอาจารย์อีกชุดหนึ่งก่อนหน้านี้ซึ่งก็สอนผ่าน dialectic thinking แบบนี้เลนส์แบบ Marxist เนี่ยมันจะมองว่ามีการกดขี่เสมอคำว่ากดขี่ในที่สุดจะถูกใช้อย่างพร่ำเพรื่อไปเรื่อยๆเพื่อปลุกให้มีการเคลื่อนไหวของ องค์กรภาคประชาสังคมและประชาชน นำมาสู่ความปั่นป่วนเยอะแยะมากมาย ไม่มีที่สิ้นสุดครับอำนาจไม่เท่าเทียมกันมีการกดขี่เสมอเพราะฉะนั้นต้อง deconstruct อำนาจนั้นให้มันมีความทัดเทียมแล้วเมื่อไม่มีโครงสร้าง structure ใดๆเนี่ย นั่นแหละ คือความเสมอภาคที่แท้จริงและนั่นก็คือยูโทเปีย ชุดอุดมการณ์ทางการเมืองซึ่งมีการสั่งสอนกันในห้องเรียนวิชารัฐศาสตร์เนี่ยคนซึ่งต้องการเข้าถึงอำนาจเขาสามารถใช้ชุดอุดมการณ์ทางการเมืองนั้นเป็นวิธีการปูทางไปสู่อำนาจได้ทั้งนั้นเอาง่ายๆคือทุกคนมันมีความเป็นมนุษย์มนุษย์ใช้อุดมการณ์เพื่อตอบสนองเส้นทางทางการเมืองของตนเองไม่ว่าอุดมการณ์ชุดนั้นจะเป็นอุดมการณ์ที่ว่าผมมาจากการเลือกตั้งผมย่อมมีอำนาจสูงสุดประชาชนสนับสนุนผมให้มีพรรคการเมืองซึ่งจะผูกขาดอำนาจและเป็นพรรคเดียวไม่ว่ามันจะเป็นรูปแบบใดมันคือเส้นทางในการทำให้ตนเองเข้าถึงอำนาจได้สิ่งที่เด็กนักเรียนนักศึกษาศึกษารัฐศาสตร์และสังคมศาสตร์จะต้องรู้ให้ทันก็คือว่ากิเลสตัณหาของมนุษย์เนี่ยมัน dominate ทุกอย่างประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้แม้กระทั่งในหมู่ฝ่ายซ้ายในยุโรปในยุคที่มีการปฏิวัติโบลเชวิกไปแล้วที่รัสเซียเนี่ยในปี 1917 เนี่ยหลังจากนั้นปรากฏว่ามันไม่เกิดโดมิโนตามที่หลักทฤษฎีของคาร์ล มาร์กซ์เนี่ยได้เคยเขียนไว้ ปรากฏว่าในหลายประเทศในยุโรปเนี่ย มันไม่ได้เกิดอาการสุกงอมแล้วก็มีชนชั้นกรรมชีพลุกฮือขึ้นมาแล้วก็เรียกร้องให้มีการปฏิวัติ ปรากฏว่ามันก็มีนักรัฐศาสตร์และนักปรัชญาชุดหนึ่ง ซึ่งเริ่มมีแนวคิดที่ว่าตกลงแล้วมันมีเหตุผลที่ว่ามาร์กซ์กับเลนินเนี่ยเข้าใจมนุษย์ผิดไป แล้วไปมองว่ามนุษย์เนี่ยเป็น economic animal เฉยๆ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่นำมาสู่สิ่งที่ผมอธิบายว่ามันเป็นสำนักคิดแบบกรามเชียนมาจากแนวทางของแอนโตนิโอ กรามชีซึ่งเคยเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ของอิตาลี และอีกปีกหนึ่งก็คือคนซึ่งไปตั้งอีกสำนักหนึ่งเป็นสำนักทางความคิดแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งอยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนีในช่วงคริสตศักราช 1923 ก็จะมีนักปรัชญานักรัฐศาสตร์กลุ่มหนึ่งซึ่งนำโดยเฮอร์เบิร์ต มาคูซาเอริก ฟรอม แม็กซ์ ฮอกไฮเมอร์สามคนนี้เขามีทัศนะที่ว่าเมื่อคนไม่ได้เป็นเพียงแค่ economic animal จะคาดหวังว่า proletariat เนี่ยจะลุกฮือขึ้นมาแล้วก็สร้างการปฏิวัติเป็นไปไม่ได้ ต้องเปลี่ยนวิธีการสู้ คือคุณจะไปรอให้ชนชั้นกรรมชีพ ชนชั้นแรงงานลุกฮือขึ้นมาแล้วก่อการปฏิวัติมันเป็นไปไม่ได้ จ้องใช้วิธีการซึ่งในระยะหลังเนี่ยเขาเรียกวิธีการนี้ว่าเป็น Neo-Marxist ก็คือไม่พึ่งพาอาศัยผู้ซึ่งมีฐานะยากจน จะอยากที่จะลุกฮือแล้วก็ก่อการปฏิวัติ คนซึ่งเป็นมาร์กซิสต่างๆเหล่านี้ก็รู้ว่าคนที่มีฐานะยากจนส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ทำอย่างนั้นหรอก เพราะเขารู้ว่าการไต่เต้าขึ้นมาให้มีฐานะร่ำรวยมันสามารถทำได้ มันก็เลยต้องใช้วิธีการสร้างความแตกแยกในสังคม ให้คนมองว่าโครงสร้างอำนาจทางสังคม ด้านอื่นๆ คือการกดขี่ที่แท้จริงที่ต้องโค่น ถ้าเกิดฝ่ายซ้ายจะชนะต้องแทรกซึมทุกสถาบันในแต่ละสังคมนั้นให้ได้ สถาบันครอบครัว สถาบันทางการปกครอง สถาบันศาสนา สถาบันซึ่งผูกติดอยู่กับระบบเศรษฐกิจทุนนิยม คุณต้องเปลี่ยนค่านิยมของบริษัทเอกชนในระบบเศรษฐกิจทุนนิยมนี่แหละ คุณถึงจะทำให้คนมองว่ามันมีโครงสร้างอำนาจซึ่งไม่เป็นธรรม หลักความคิด Neo-Marxism แบบนั้นเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลทางความคิดอย่างมาก เข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัย และในการเคลื่อนไหวของกลุ่มพลเมืองหลายประเทศทั่วโลกในวันนี้รวมทั้งในไทย นี่คือภัยคุกคามแห่งยุค ซึ่งต้องการย่อยสลายวัฒนธรรมประเพณี และเข้าถึงสิ่งที่เขาเรียกว่า cultural hegemony หรืออำนาจนำทางวัฒนธรรมทางสังคม